พาคุณผู้ชมไปที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขากำลังเร่งไล่ล่านะคะมีคนร้ายเข้ามาขโมยพระพุทธรูปอายุหนึ่งร้อยปีชาวบ้านเขาสงสัยนะคะว่าอาจจะเป็นพระสองรูปที่เคยมาจำวัดที่แห่งนี้หรือเปล่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเขาบอกว่าหนึ่งในนั้นเป็นอดีตรักษาการเจ้าอาวาสด้วยนะคะ ย้อนกลับไปคืนวันที่หนึ่งสิงหาคมตำรวจสภ.แก่งคอยจังหวัดสระบุรีได้เข้าตรวจสอบภายในวัดนะคะวัดชื่อว่าสามัคคีวนารามในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีหลังจากพระลูกวัดแจ้งว่าพระพุทธรูปสามองค์ได้หายไปจากกุฏิอดีตเจ้าอาวาสซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีพระเพื่อนของรักษาการเจ้าอาวาสมาจำวัดอยู่ เมื่อไปถึงค่ะพบกับพระอธิการวรรณภาพเจ้าอาวาสวัดหนองผักบุ้งและยังเป็นเจ้าคณะตำบลทับกวางเขตหนึ่งรวมทั้งก็จะมีทั้งผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนและชาวบ้าน ทั้งสี่คนสี่ท่านนี้นะคะกำลังสอบสวนพระสำราญทิพย์ศรีโลกุดแจ้งอายุสี่สิบหกปีเป็นรักษาการเจ้าอาวาสที่อยู่ในสภาพมึนเมาค่ะเบื้องต้นพระสำราญบอกว่ารักษาการในตำแหน่งเจ้าอาวาสมาได้ประมาณหนึ่งเดือนเศษจากนั้นก็ได้ชวนพระอูมาอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยกันก็มีการชักชวนกันไปเมื่อต้นเดือนก่อนหน้านี้นะคะโดยให้อยู่ที่กุฏิอีกหลังหนึ่งใกล้ๆกันก่อนจะออกไปจำวัดในตำบลทับกวางส่วนที่เห็นว่าดื่มเหล้าแล้วเมาแบบนี้ท่านบอกว่าเพราะว่าเครียดเนื่องจากเซียนพระที่เคยมาหาที่วัดเป็นประจำเนี่ยโทรมาบอกว่าติดโควิด สิบเก้า พร้อมปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องพระพุทธรูปที่หายไป จากนั้นพระอธิการวรรณภาพก็ให้พระสำราญสึกทันทีนะคะเพราะถือว่าทำผิดวินัยสงฆ์ ทีมข่าวก็ได้เดินทางไปพบกับพระอูค่ะหรือว่าพระสมบูรณ์อายุหกสิบสี่ปีซึ่งปัจจุบันนั้นจำอยู่ที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์จังหวัดสระบุรีเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงพระอูก็บอกนะคะว่าเข้าไปจำวัดที่กุฏินั้นตามคำเชิญของรักษาการเจ้าอาวาสโดยที่ไม่ได้รู้ว่ามีพระพุทธรูปอายุหนึ่งร้อยปีอยู่ภายในวัดนะคะไปฟังเสียงของพระอูหน่อยค่ะ
วันแรกที่ไปไปดูห้องคือไปดูวัดวันแรกที่เขาไปไปดูวัดกับ กรรมการวัดมุขทายกคือโยมหง่าเขาว่าเขาขึ้นไปกับอาตมาและพระลานขึ้นไปข้างบน เขาก็บอกว่าพระพระองค์เนี้ยผมก็ได้ยินเขาพูดว่าพระองค์เนี้ยเก่าแก่น่าสองร้อยปีแล้ว อาตมาก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้เห็นว่าอยู่ตรงไหน
โดยเมื่อวานนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดแล้วก็ประธานชุมชนก็ได้มีการเข้าแจ้งความที่สภ.แก่งคอยพร้อมเปิดเผยว่ามีพระต้องสงสัยสองรูปคือรักษาการเจ้าอาวาสและพระเพื่อนที่มาพักที่กุฏิเนื่องจากก่อนหน้านี้มักจะมีเซียนพระเข้ามาส่องพระบ่อยๆนะคะไปฟังเสียงของคุณกิติพงษ์หน่อยค่ะ
จะมีพระทั้งสองรูปนะครับหลักๆในก็จะเป็น รักษาการที่ที่สึกออกไปนะครับก็คือพระสำราญนะครับ
เป็นไงครับนิสัยท่านเป็น
น่าจะเป็นท่านเกี่ยวกับพวก อาจจะมีเล่นพระบ้างนะครับเล่นพระเท่าที่ทราบจากชาวบ้านนะครับเล่นพระอาจจะมีอวดตุริอุตริบ้างนะครับ
อ๋อแล้วมียะเอ่อเซียนพระมาหาที่วัดบ่อย
ใช่มีเซียนพระมาหาที่บ้านไอ้ที่วัดครับเท่าที่ที่แจ้งได้รับแจ้งมานะครับ
ครับอืม แต่ก็ไม่ได้คาดโทษว่าว่าเป็นท่านทั้งสองคน
ใช่ก็ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่สืบสวน มาทำตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ค่ะซึ่งก็เป็นข้อตั้งสังเกตนะคะของคุณกิติพงศ์ซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเอ๊ะ จะเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นพระสองรูปนี้ที่ขโมยพระพุทธรูปไปนะคะโดยพระพุทธรูปที่หายไปค่ะเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองหน้าตักสิบสองนิ้วอายุรวมหนึ่งร้อยปีก็จะมีทั้งพระทองเหลืองหน้าตักแปดนิ้วและพระแก้วมรกตอีกหนึ่งองค์เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานนะคะว่าน่าจะเป็นฝีมือคนในเพราะว่าไม่มีร่องรอยการงัดแงะอะไรเลยขณะที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็ไม่พบบุคคลอื่นเข้ามาเดินในบริเวณวัดนะคะ
อืม เนี่ยฮะตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วไม่เห็นว่ามีใครคนอื่นเข้ามาเลย
ค่ะ
กับร่องรอยการงัดแงะเนี่ย พยายามตรวจสอบดูแล้วก็ไม่มี
ก็ไม่มี
ก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นคนใน
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยมาตกอยู่ที่สองท่านนี้
ค่ะ
นะฮะพระสองท่านที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างอดีตพระสำราญหรือว่านายสำราญเนี่ยที่บอกว่าสึกไปแล้วเนี่ยเพราะว่าผิดวินัยสงฆ์คือเรื่องของการดื่มสุรา
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าเรื่องของขโมยขโจรตรงนี้เนี่ยเรื่องของการลักทรัพย์พระพุทธรูปที่หายไปเนี่ยยังไม่ชัดเจน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าจะบอกอย่างนี้ว่าพระสำราญเนี่ยอดีตพระสำราญเนี่ยถ้าหากว่ารู้ตัวว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับโควิดเนี่ยต้องกักตัวนะ
ค่ะ อืม
กักตัวปฏิบัติตามขั้นตอนไปตรวจหาเชื้อนะถ้าหากว่ามีเซียนพระโทรบอกว่าติดเนี่ยไม่ใช่ว่ามาดื่มสุรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เลยนะฮะ